ครับตอนนี้ก็อยู่ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ก็มีเคสลูกจ้างมายื่นคำร้องนะครับคนหนึ่ง ก็ จะมาให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดการเขียนคำร้องเกี่ยวกับ กรณีนายจ้าง หักค่าจ้าง โดยมิชอบด้วยข้อกฎหมายนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูทางขึ้นเนาะ ทางขึ้น สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ หากเรามาติดต่อในพื้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับมาถึงศาลากลางแล้วเนี่ยศูนย์ราชการจะอยู่ตึกหลัง อยู่ตึกหลังนะครับให้เรากดขึ้นไปที่ชั้นหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับอยู่ที่ชั้นหก ป๊าบเนาะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ร้อน ของเราที่เขียนคำร้องใช่ไหมสวัสดีครับ
พี่หนูจะถามในกรณีที่แบบว่า
ว่า
ตอนเข้ามาเนี่ยหนูไม่แน่ใจว่าเขาให้เซ็นอะไรบ้าง แต่บาง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่
จะเซ็นยินยอมอะไรแต่ขัดต่อข้อกฎหมายก็ตกเป็นโมฆะ
อ๋อ
อืม แต่พวกเรามักจะเชื่อว่าเวลาเราเผลอเซ็นอะไรให้นายจ้างไปแล้วเนี่ยต้องยอมตามนั้นจริงๆไม่เกี่ยวนะแป๊บนึงครับ ฮัลโหล เออมันมีประเด็นนี้ไอประเด็นหนังสือแบบฟอร์มเกษียณอายุอ่ะ พอดีมันมีนายจ้างบางกลุ่มพวกบริษัทแม่บ้านรอพอพวกเนี้ย มันชอบมีประเด็นเรื่องแบบอ้างไม่มีนโยบายไง เราก็เลยว่าจะทำฟอร์มใหม่แล้วก็เขียนว่าสำเนาเรียนลงไปด้วย คราวนี้ไอ้สำเนาเรียนน่ะมันจะมีสองสองเรียนเพื่อเพื่อสร้างความขลังอะเนาะ สำเนาเรียนแรกก็คือสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดอยู่แล้วในพื้นที่ที่เขาทำงาน แต่สำเนาเรียนสองนี่จะเป็นเรียนเราใช่ไหมชื่อเรานะอ่าชื่อเราอ่าชื่อเราตำแหน่งแต่ตำแหน่งจะจะใช้เป็นตำแหน่งของคณะที่ปรึกษา รัฐมนตรี มันจะได้ดูเฮ้ยเวลานายจ้างมันอ่านมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีคนรับรู้แล้วนะนายจ้างมันจะได้ไม่กล้าปฏิเสธตามข้อกฎหมาย เหรอ อืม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  อืม อืมได้ได้ได้ อ่าโอเคได้ อืมโอเคเดี๋ยวคุยกันกันนะพอดีอยู่สสคพอดีเลย มาดูเคสให้น้องเขาเขียนคำร้องเรียกการหักค่าจ้าง อืม เดี๋ยวดูเอกสารให้น้องเขาก่อน อืมอืมโอเค ของเรามีหักอะไรบ้างคุยการหักหน่อย
หนูเนี่ยพี่หักแต่ค่าซื้อเขาอะหักจริงๆพักร้อนอะพันแปดแต่เขาไปรวมเป็นสวัสดิการอย่างอื่น แต่หนูก็มี แชทอะที่หนูส่งให้พี่ดูว่าสรุปไอ้พันแปดเนี่ยหักเป็นค่า พักร้อนใช่ไหม
ค่ารองเท้า safety
นั่นแหละ
พันแปดอันนี้ค่ารองเท้าเลยใช่ไหม
นั่นอันนี้คือพักร้อนพี่แต่เขาไม่ลงเป็นพักร้อนเพราะว่าแต่
ช่างเขาอะไรก็ช่างเขา
นั่นแหละ
ถ้าเป็นรายการหักเราก็เขียนเงินคืนหมดจะอ้างหักอะไรช่างเขาแต่ถ้าหักเงินอะไรโดยที่กฎหมายไม่ได้กำหนดเราเรียกรับคืนทั้งหมด
ค่ะ
นะ
แล้วตรงแล้วตรงชื่อบริษัทหนูไม่ได้ลงอ่ะเพราะหนูไม่รู้ว่าเจ้าของบริษัทชื่ออะไร
มี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดูกับไอ้นี่ได้เขาเขา
โอเค
search Google ดูได้ ดูการจดทะเบียนได้แล้วเราทำงานเราไม่มีหัวหน้างานเหรอ
หนูลงแล้วว่าเป็นเป็นลีดเป็นโฟร์แมนหนู
อ๋อโอเค
เอาแค่โฟร์แมนได้ไหมคะ
อื่นๆ ได้แค่นั้นแหละ ไม่มีค่าจ้างอะไรค้างเนาะ
ไม่มีค้างค่ะ
มีแค่หักหักค่า รองเท้า safety หักค่าชุดยูนิฟอร์ม
สองพันเก้า
สองพันเก้า ไอ้นี่ไม่ไอ้ไอ้ประกันสังคมอ่ะเรียกคืนไม่ได้
ค่ะ
อืมเราจะเรียกคืนได้แค่ สองพันแปดเนาะ
ค่ะประมาณสองพันเจ็ดประมาณนั้น
สองพันแปดสิเพราะตัวเลขมันกลมๆนี่ไง
อ๋อ
หนึ่งพันเห็นไหม
โอเค
หนึ่งพันกับพันแปดมันก็สองพันแปด
อ๋อ โอเคค่ะ
อืม เจ้าที่เขาไม่ออกมาแนะนำเหรอ
หนูก็เขา ยังไม่ค่อยว่างค่ะแต่อันไหนหนูสงสัยหนูก็เดินเข้าไปหาอยู่
อืม เดี๋ยวให้เขียนดอก เงินอื่นๆค่าชุดพนักงานเขียนตามนี้แหละเขียนตามรายการนะแต่เราไม่ต้องสนใจว่าเราเอาตามหลักฐานที่เรามีก็เขียนไปแค่สองรายการนี้แหละแล้วก็รวมเป็นเงินเลย
มันเป็นเงินทั้งหมด
อ่าไม่เขียนรายการตามหักเนี่ยอืมรายการตามหักอืมใช่
อ๋อค่าชุดพนักงานกับค่ารองเท้าสวัสดิการบัดดี้นะคะ
อ่าใช่
ค่ะ แล้วก็
อ่า
เป็นจำนวนเงิน
อ่าตรงเงินรวม นะครับนี่ก็เป็นรายการหักนะครับที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยค่าชุดยูนิฟอร์มหรืออุปกรณ์เกี่ยวความปลอดภัยเนี่ยนายจ้างต้องจัดให้ถือว่าเป็นสวัสดิการพื้นฐาน หากนายจ้างคนใดนะครับนำมาขายหรือมาหัก แบบนี้สามารถเขียนคำร้องเรียกรับคืนได้นะครับอันนี้อธิบายข้อกฎหมายให้ทราบ เว้นเสียแต่เขาแจกเรามาแล้วแล้วเราอยากได้เพิ่มอันนี้ เขาสามารถหักได้นะครับก็คือซื้อเพิ่มนั่นเองแต่ถ้าเราเข้างานแล้วเขามาหักตามนี้ไม่ได้นะครับอธิบายให้ทราบโอเคเสร็จยังเลย รวมเป็นเงินเขียนเลย
อ๋อรวมเป็นเงิน
อ่าเป็นเงินเท่าไหร่ รวมเป็นเงิน เท่าไหร่สองพันแปด สองพันแปดร้อยบาท น่าจะคืนง่ายแหละเงินมันน้อยแป๊บเดียวน่าจะคืน
หนึ่งพันแปด
เขาดื้อไหม
อันนี้น้อยใช่ไหม
อ่าน้อย
มีเคสที่เยอะๆ
โอ้เยอะ
ดื้อไหม
ไม่ที่ผมก็ผมเห็นคนโดนหักอย่างเงี้ยเยอะผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ไม่ไม่ หนูไม่เคยรู้
เพราะ
สงสาร
เลยพี่
ว่าพวกเรายอมไง
ไม่คือคนบางคนเขาไม่รู้
ไม่รู้ไงอย่างเรา
เนี่ยพวกพวกอย่างพวกพวกผมผ่านไปก็
ใช่ เขาเขาเคยหักได้เขาก็จะหักเรื่อยไป
แล้วผมก็สงสารเขาเงินห้าหกพันไม่รู้
พวกนี้เออเขาอาศัยอาหารกินกับความไม่รู้ของพวกเรา
อ๋อมันคือสามารถคืนได้ผมจะได้ไปบอกคนอื่นว่านะครับพี่
ห้ามใช่เป็นสวัสดิการพื้นฐานนายจ้างต้องจัดให้
ครับก็ปกติผมออกผมไปทำงานในในนิคมเนี่ยก็ออกมาเขาไม่หักไว้สักบาทนะ
อ่ะ
รู้มา
ถ้าบริษัทที่ดีอ่ะเขาไม่หัก
เมื่อก่อนผมอยู่ยุทธการออกมา
แต่บริษัทอัปปีจะหักอย่างนี้แหละ อันนี้ผมพูดตรง
แค่ผมก็เพิ่งเคยเห็นบริษัทนี้บริษัทแรกเหมือนกัน
อืม
แต่ไอ้แฟนผมบอกว่ามันมีหลายคนแล้วที่โดนเคสอย่างเงี้ยผมก็สงสารเขานะ
นะ
แต่พนักงานอ่ะ
ว่า เงินบางคนห้าพัน
ไม่เป็นไรไอ้ที่คนอื่นโดนอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมเขียนคำร้องร้องมาตราหนึ่งสามเก้าให้ก็คือร้องโดยใครก็ได้ถ้ามีผลผูกพันคนในโรงงาน เดี๋ยวก็เข้าไปตรวจมีการหักจริงนับจากวันนี้ไปเขาก็ไม่กล้าหักแล้ว
แต่เขาแต่เขาก็เคยู
ตรวจพี่หน
ไปตรวจแล้วก็
ตั้งแต่หนูอยู่มาหนู
ฝ่าฝ่าแบบ
เป็นเคสอื่นนะคนอื่นไปตรวจอ่ะแล้วฟาวได้ถ้าผมร้องฟาวไม่ได้
ฝ่าไม่
อ๋อ
ถ้าฟาวก็ฟาวทั้งสำนักงานนี่แหละ อย่าเล่นให้หมดนี่แหละ นะ
ว่ามันน่าจะ
เพราะว่ามีคนมายื่นเยอะมากเลยพวกพวกแม่บ้านอะ
อ่าส่วนมากผมจะเน้นช่วยพวกแม่บ้านรปภพวกนี้ถูกเอาเปรียบเยอะ
อันนี้อันนี้สมมติว่าผมเจอเคสอย่างเงี้ยผมสามารถส่งไปที่
ได้ส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพอเราเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะสอบข้อเท็จจริงเราเนาะ
ค่ะ
เราก็บอกว่าข้อจริงก็วันเริ่มงานตามนี้แหละเริ่มงานสิ้นสุดการทำงาน
เขาจะสอบแล้วแหละไอ้ตรงเนี้ยที่รายการหักอะเหมือนเขาบอกว่าเขาถามหนูบอกว่าหักเขาหักค่าอะไรมั่งหนูก็บอกค่าชุดกับค่าบัดดี้แต่หนูก็ไม่
อุ้ยโทษครับ ก็หักตามนี้แหละบอกว่าคำนี้ส่วนนายจ้างเขาจะมายกอ้างเป็นค่าอะไรก็เรื่องของเขาเพราะว่ามันไม่อยู่ในข้อกฎหมาย
ค่ะ
ยังไงเขาก็ต้องคืนให้เรา
ค่ะ แล้วเขาจะมาสอบเราสอบวันไหนคะหรือเขาจะติดต่อมาอ๋อ
สอบวันนี้เลยเดี๋ยวสอบวันนี้เลย
เนาะ
ข้าพเจ้าประสงค์ให้นายจ้างจ่ายเงินตามเรียกร้อง จะให้เขามาจ่ายที่นี่หรือว่ายังไง
โอนได้ไหมพี่หนูไม่อยากเจอ
ส่วนมากเขาโอนนั่นแหละเขาก็ไม่อยากเจอเราเหมือนกันถูกวันนี้ก็ที่สระบุรีโทรมาอันนั้นก็รอพอบอกนายจ้างจะโอนให้
อืม
ก็คือแบบ
เขาจะติดต่อมาหาเราแล้วโอนให้เรา
เออแต่อันนั้นสายตรวจอันนั้นผู้การโดนติ๊กติ๊กติ๊กสำนักงานได้แก่กลุ่มบริการ ก็คือให้เขามาจ่ายเงินอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จ่ายไปที่นี่แล้วที่นี่โอนให้เราหรือเรามารับก็ได้
อันนี้มันย้อนหลังได้กี่กี่เดือนกี่
ถ้าเป็นเรื่องค่าจ้างเนี่ยสองปีแต่เรื่องค่าชดเชยอายุความสิบปี
สองปีใช่ไหม อ๋อก็คือแบบอย่างเงี้ยกลับมา
ใช่ย้อนหลังได้สองปีถ้าเราออกจากงานมายังไม่เกินสองปีเรื่องค่าจ้างเงินใดถูกหักน่ะ
สองปีใช่ไหม มาร้องได้เลยใช่ไหม
ร้องได้เลย
เนี่ยพี่ก่อนที่ก่อนที่ออกเลยหักหักประมาณสี่พันกว่าหักค่าสวัสดิการที่สันทนาการที่ไปเที่ยวด้วย
ผมจะให้ อืม
เป็นทรัพย์ภาษีนี่แหละ
ไม่ได้หักไม่ได้
นั่นแหละเดี๋ยวหนู
คือ
หักไม่ได้
จะให้เขาติดต่อหาพี่
โรงงานที่ผมเห็นแปลกๆว่าเขาให้เหมือนให้เรายืมพักร้อนมาใช้ก่อนแล้วก็มาหัก
เออพี่
กรณีให้ยืมพักร้อนเนี่ย
เอาตอน
เป็นคุณต่อลูกจ้างยืมเรามาแล้วจะหักเงินเราหรือไปหักทีหลังไม่ได้
เนี่ยเหมือนเหมือนเขาให้เรายืมแล้วว่าหักเงิน
ไม่ได้ตามกฎหมายหักไม่ได้
ขนาด เนี่ยแหละครับผมก็เลยงง
เขาอยากหักหักไปเราก็เขียนคำร้องคืนเงี้ยเราหยุดฟรีไงได้หยุดฟรี
ผมสงสารคนที่เขาโดนหักไปที่ออกไปประมาณ
หักเยอะมาก
ถ้ายังไม่เกินสองปีติดต่อมาเลยเดี๋ยวผมพามาเขียนคำร้อง
เนี่ยต้นปีนี้แหละค่ะที่เขาออกเดี๋ยวหนูให้เขามาเขียน
อืมอืมอืม
สงสารเนาะ
เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปยื่นเรากลุ่มไหนนะ ของเราทำงานพื้นที่ไหน
อ่าอยุธยาไฮเทค
ไฮเทค
แต่อันนี้สำนักงานอยู่นี่
นิคมไฮเทคเนาะนิคมไฮเทคก็บางปะอินกลุ่มบางปะอินโอเคเดี๋ยวเข้าไปยื่นเลย
ค่ะ
กลุ่มบางปะอินเนาะ โอเค พี่วิชาสวัสดีครับพี่ ครับ ฝากน้องหน่อยพี่ข้อเท็จจริงนะ <laughs> เขียนคำร้องเสร็จแล้วฝากคำทึกคำให้การเขตบางปะอิน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเลยจ้ะ นายจ้างเขาหักค่าไอ้เนี่ยผมบอกเขาแล้วว่ามันหักไม่ได้ หักค่าชุดยูนิฟอร์มของเท้า safety ให้มาเขียนเรียกคืนหวานเจี๊ยบเขียนง่ายอย่างนี้ได้ง่าย
เดี๋ยว
บางปะอินพี่
โล วายโอเคเดี๋ยวหยิบ
ครับ